อย่าบอกว่าเป็ดอีกนะ <laughs> ไม่มา ชัวร์ วันนี้มาอีกแล้วนะครับ ผมลิ้มบักเอี่ยม ชื่อนี้พ่อตั้งให้ <laughs> เจอกันอีกแล้วครับ เป็ดย่าง ผัดกะเพรา จากสัตว์จีน <laughs> ยังไม่หมดครับ มันยังมีอีก <laughs> นี่เลย ยำไข่ดาว วันนี้กะเพราเป็ดอีกแล้ว <laughs> คนทำคนเดิม <laughs> นิดบัวแก้ว สกลนครภูพานมาอีกแล้วครับท่าน โห แต่วันนี้น่ากินนะเนี่ย เนี่ยเป็ดย่างเลย โอ้โห สุดยอดเลย <laughs> เวลาครับ กิน กิน ยังมีอีก ในตู้เย็นยังมีอีกสามถุง <laughs> สามโครงเหรอ แล้วเจอกัน <laughs> มาอีกแล้ว <laughs> เป็ดอีกแล้วครับท่าน วันนี้กะเพราเป็ดอีกแล้วครับท่าน มาอีกแล้ว ดู <laughs> โอ้โห สุดยอดเลย วันนี้เนี่ยเป็ดย่าง <laughs> มีอีกสามตัว <laughs> อยู่ในตู้เย็น <laughs> ไข่ต้ม แล้วก็ยำไข่ดาวนะจ๊ะ <laughs> เอาชิมดูเลย กะเพราเป็ด ดีใจมาก น้ำตาจะไหล
เมื่อวานผัดขิงไม่ใช่เหรอ
อื้อหือ อย่างแซ่บเลย อร่อยเหมือนเดิม อันนี้ให้ดูนี่ ยำไข่ดาว หอมแดง กิน อื้อหือ อร่อยสุดยอด ประทับใจมาก เป็ด ยังเจออีกสามมื้อ สี่มื้อ ห้ามื้อ <laughs> อยู่ในตู้เย็น ไข่ต้มดีกว่า แค่นี้ดีกว่านะครับ พบกันคลิปหน้า Tomorrow มีอะไร เดี๋ยวมาดูกัน <laughs> อย่าบอกว่าเป็ดอีกนะ <laughs> ไม่มา <laughs> ชัวร์